มาพี่น้องจ๋า <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนค่ะบัดนี้ <laughs> มื้อนี้สิพาเสียหญ้าเด้อจ้า ได้ฤกษ์ได้ยาม ได้ฤกษ์ในยามดีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแล้วเวียก แล้วเฮ็ดบุญน้อยแล้วแล้ว แล้วก็เอาหลานไปส่งแล้วเรียบร้อย ก็สิได้เวลากินหญ้าตัวบัดนี้ แม่น ให้เวลาเฮ็ดงานเฮียนตัวบัดนี้ วิไลกะเมื่อวานพาหลานไปเล่นอยู่ห้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้กะพอดีกับอันนั่นก็ไปส่งเลยจ้ะ ได้ชีวิตมนุษย์ย่าเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาแล้วผู้ใดบ่มีหลานบ่ฮู้เด้อจ้ะ เขาบอกเด้อค่ะ รักหลานนี่หลายกว่าฮักลูกเด้อ <laughs> ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าแต่ว่าสิเห็นสมัยพ่อสมัยแม่เฮาตะกี้เนาะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ยามเฮามีลูกมีเต้าเพิ่นก็ดูแลลูกเต้าให้เฮา ก็ฮักหลานหลายกว่าลูกกว่าเต้าพุ้นล่ะ เฮาก็ธรรมดา ลูกเต้าก็ลูกเต้า หลานก็หลานล่ะ คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮ็ดสวยจักหน่อย คายยาก เอ้ย ยากนี่ครัวนี่เฮียน ครัวบ่ทันได้แล้ว <laughs> ครัวบ่ทันได้แล้วจ้ะ แต่ก็พอเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ ก็เลยขอเอาหญ้าก่อน เพราะว่าบัดนี้ก็ได้เวลาทำความสะอาดนอกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้ะ อากาศดี อากาศดีมันเป็นตาหว่านผักไหมคะพี่น้องคะ วิไลก็เลยอากาศยามมื้อคืน มันมีหมอกเนาะ มันมีหมอก สวยๆ มาก 9 โมง 10 โมงก็ยังอากาศเย็นอยู่ ก็เลยว่าเสียออกแล้วก็สิเอาแนวมาปลูก พอได้เก็บอยู่เก็บกินนิดๆ หน่อยๆ อันนี้ตอนวิไลไปวิไลก็ปลูกผักกาดไว้เนาะจ้ะ น้องก็ได้กินอยู่ น้องก็ได้มาเก็บมาหยังไปกิน นี่เขามาเอาหญ้าออกให้สองรอบแล้วเด้นี่พี่น้องค่ะ น้องมาเอาหญ้าออกให้วิไลสองรอบแล้วเด้ ว่าซั่นมันบ่ส่ำนี้เด้จ้ะ น้องมาเอาหญ้าออกให้ ตอนนั้นมัน อุ้ย หลาย ว่าซั่นมันบ่บางจังซี่เนาะ วันนี้วิไลสิเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ วิไลสิเอาอันนี้มาติดกันฝั่งพี้ เพราะว่า อันนี้วิไลก็สิเฮ็ดเป็นแปลง เป็นแปลงให้เขาบอกว่าให้เอาอันนี้ออก ถ้ารุ่นเขามาเฮ็ดปลูกผัก เขาก็สิเฮ็ดเป็นแปลงยาวๆ เขาว่าโบกมันเคียงค่ะ มันเคือง มันเคืองค่ะพี่น้อง <laughs> บอกเอื้อยว่าเฮ็ดเอาโบกออกได้บ่เอาดินออกว่าซั่นว่า ก็บ่ว่าเอาดินออกดอกพี่น้องค่ะ เอ้ยคุยบ่เห็นหน้าดอกเนาะ เสียหญ้าอยู่ ถ้าว่ายามเฮ็ดแปลงผักมันเคียงโบกก็เลยสิเอาโบกออกเนาะ ไว้ปลูกเป็นบางสิ่งบางอย่าง แดดฮ้อน แดดมันฮ้อนตะเว็นอยู่ต่ำ เสียไปนำเก็บเศษหญ้าไปนำ จังง่ายๆสบายๆมื้อนี้เฮ็ดสวย แดดออก เพราะว่าซั่วสิแล้วนั่นแล้วนี่ ว่าหลานก็บ่อยู่แล้ว พ่อ ให้น้องเขยเอาแก๊สมา <laughs> ตอนไปถังแก๊สมันบ่ทันหมดเนาะค่ะวิไลก็เลยบอกให้น้องสาวมาเอาแก๊สไปใช้ บอกว่ามาเอาแก๊สไปใช้โลด สว่าสิมา3 เดือนก็ ลดค่าใช้จ่ายสูไปโดนอยู่สูจังบ่ได้ซื้อแก๊สใหม่ บาดเจ้าของมาแก๊สที่เขาเอาไปก็บ่ทันหมด <laughs> เขาก็เลยเอามาคืน เขาเลยเอาแก๊สมาคืนให้ พอได้ว่า ยามมื้อเช้าถ้าบ่ไป กินข้าวอยู่พุ่นก็ หาเที่ยอยาก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองนะจ๊ะ เป็นจั่งซั้นก็เลย เฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเองก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะ วิไลก็ลวกผัก <laughs> กับป่นอันเก่า ป่นอันที่พี่น้อง กับกินนั่นกับป่นอันเก่า ป่นที่น้องเฮ็ดไว้ล่ะก็มาอุ่นเอาแล้วก็ ลวกผักเพิ่ม มาจ้ะพี่น้องมาเสียหญ้านำวิไล ก็แม่นน้องบ่มาเอาออกให้นี่หนาคักปานหยังเนี่ยพี่น้องค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะหญ้า หนาม หญ้าหนามจักก็มาแต่ไส ถ้าเป็นหญ้ากับแก่จังซี่มันบ่เป็นหยังนี่ หญ้าหวานหญ้าหนามเนี่ยแผ่ไวเป็นตาหน่าย แล้วก็หลายเขาเอาออกเต็มจ้ะ หลานเอาไปโยนใส่ ใต้ต้นบักนาวไว้เขา เสียออกหมดก่อน บาดมันบ่มีฝนเนาะมันก็บ่ยุบ มันก็อยู่จั่งซั้นล่ะสิได้ ให้น้องเขยเอาออกไปถิ่มอยู่ ผักชี เสียออกหมดแล้วจ้ะ มันเป็นดอก เสียออกหมดละ วิไลขอโต เสียหญ้าให้มัน สุดคอกก่อนเลยจ้ะ
พาหลานไปเที่ยวเอาหลานไปส่งแล้วเนาะพี่น้องค่ะวิไลก็มาจัดแจงทำความสะอาดบ้านต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้เวลาคือว่าล่ะค่ะวิไลก็ลงมาเสียหญ้าอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะมื้อแรกมาฮอดมื้อสองมื้อแรกมาฮอดก็ปัดขี้ฝุ่นทำความสะอาดด้านในพอได้หลับได้นอนเนาะพี่น้องค่ะจังว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นมีคนบอกมาว่าโอ้ยบ้านมอซอบ่สมกับเป็นเมียฝรั่งพี่น้องค่ะสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เรามีเรามีอย่างไหนเราก็พอใจในสิ่งที่เรามีอย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิไปสั่งเพิ่นมาเฮ็ดนั่นให้นี่มาเฮ็ดนี่ให้ข้อยมาเฮ็ดนั่นให้ข้อยมาเอานั่นเอานี่ให้ข้อยมันก็บ่แม่นล่ะเนาะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นแค่น้ำพักน้ำแรงของวิไลที่มีวิไลก็เฮ็ดทำความสะอาดไปเลยล่ะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ว่าวิไลบ่ได้สนใจดอกค่ะไผสิว่าจั่งใดไผสินั่นจั่งใดก็ตามเราอยู่ของเราได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องหรูราคาเป็นล้านบ่ต้องหรูราคาบักใหญ่บักโตก็พออยู่ได้เนาะที่นอนก็คือเป็นแค่ที่ซุกหัวนอนเนาะพี่น้องค่ะตายไปก็ส่ำแค่โลงล่ะพี่น้องอย่าไปคิดหลายเนาะพี่น้องเนาะคำดูถูกของคนผู้ใดดูถูกมากอะเฮาอย่าไปใส่ใจเฮาอย่าไปสนใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลนี่ก็บ่ได้สนใจหรอกค่ะวิไลก็อยู่แค่วิไล คือเว้าตรงๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็อยู่ในส่วนที่วิไลสามารถที่จะอยู่ได้เนาะวิไลบ่ได้ไปหวังเพิ่นว่าโอ้ยอันนั้นเฮาคือบ่มีเรือนใหญ่โตเฮาคือบ่สมแค่อยู่แล้วสบายใจแค่อยู่แล้วมีความสุขกับสิ่งที่เรามีกับสิ่งที่เราได้เนาะค่ะเนาะอยู่แบบบ่มีหนี้บ่มีสินนี่ก็สบายใจแล้วเนาะพี่น้องค่ะบัดนี้กำลังเสียหญ้าอยู่อันนั้นลูกสาวมาค่ะพี่น้องค่ะเป็นลูกของเพื่อนบ้านเนาะบัดนี้ก็สนิทกันคือว่าล่ะค่ะมาซอยกันเปลี่ยนกันจ้ะผู้หนึ่งตัดผู้หนึ่งอัน <laughs> ผู้หนึ่งถากผู้หนึ่งอันจับอันนั้นเกี่ยวผู้หนึ่งจับอัน เครื่องตัดหญ้าสลับกันไปค่ะเปิดเพลงไปพร้อมม่วนไปพร้อมมีน้ำลำไยข้างๆพร้อมแล้วค่ะพี่น้องม่วนกุ๊บค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีตัดหญ้าแล้วแล้วก็สีกึมๆไปจักหน่อยล่ะค่ะพี่น้องสองคนแม่ลูกเนาะค่ะเนาะอันที่แรกก็2ขวดที่แรกก็3ขวดเอาไปเอามาก็หลายขวดนะคะเฮ็ดหญ้าแล้วเมาพอดีค่ะพี่น้องค่ะ
อุ้ย ฮ้อน พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เสียหญ้าฝั่งปู้นแล้วแล้ว เลยมาเคลียร์หญ้าฝั่งพี้หน้าบ้านเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็พอดีได้ลูกสาว ลูกสาวเคิ่ง ลูกชายเคิ่ง <laughs> ลูกสาวแต่ว่าเพิ่นอันสตรองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นแข็งแรง เพิ่นมาซอยตัดหญ้า โอ้ย ฝั่งพี้พอดีกับอัน แดดมันหมดเนาะค่ะ วิไลก็เลยมาตัดหญ้าฝั่งพี้ให้มันแล้ว ให้มันแล้วซะมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิได้หอบหญ้าหอบหยังไปถิ่มพี่น้องค่ะ เมื่อย อันเมื่อยบ่เท่าใดดอกพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ อันบ่ได้ไปท่งไปนา อันขอโทษเด้อค่ะ หญ้าแหม หญ้าอัน เขาเอิ้นหญ้าหยังเกาะ หญ้าหนาม เต็มอยู่ จักมันมาแต่ไสบัดนี้ แผ่ไวไว มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องทำความสะอาดเฮือนเนาะ วิไลก็มานานมาแล้ว <laughs> ลูกมาแล้ว ฮะ จอนั้นก่อน <laughs> ไปส่งเด็กน้อยมาแล้ว พอดีเพิ่นว่า เพิ่นแบกเครื่องตัดหญ้ามาซอยแม่ตัดหญ้าว่าซั่นว่า ผู้แม่ก็เทิงบ้า เทิงยกขวด เทิง <laughs> เอาสุกแนว เอากับพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้วิไลก็พาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดทำความสะอาดเฮือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลก็ยังไม่ได้ไปนะคะ มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดนะคะ มื้อนี้วันที่ 23 นะคะ มื้ออื่นวิไลสิพาพี่น้องไปฟังลำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้ออื่นสิพาไปอันย่องหน้าฮ้านเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามื้ออื่นมีหมอลำเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็พอดีก็ จักเขามียามกลางเว็นคือยามกลางคืน วิไลก็แบบว่าหมอลำในหมู่บ้านเขาเจ้าจ้างมา เขาเจ้าก็เอาบัตรมา แบบว่าซอยเพิ่นกันซื้อเนาะ หมู่บ้านข้างๆ วิไลก็ซื้อไว้สามบัตร มื้ออื่นวิไลสิพาไปเบิ่งหมอลำพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ ไปม่วนนำกันเด้อค่ะ มื้ออื่น มื้อนี้เฮ็ดเวียกไปก่อน เวียกก็บ่ทันแล้วดอก มันเฮ็ดได้เท่าใดก็เฮ็ดได้เท่านั้น มันเมื่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมันแดดมันร้อนเนาะค่ะ แดดมันร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันสิเฮ็ดมื้อเดียวมันก็แล้วบ่เป็นดอกค่ะ เพราะว่าแฮงเดียวเนาะ ตอนนี้วิไลก็สิทำความสะอาดแล้วก็สิตัดต้นวาสนานี่ออก เพราะว่ามันสูง มันไปหาขวัญเฮือนป้า ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซอยกันตัดหญ้าเรียบร้อย บัดนี้ก็สิเอาหญ้าหอบไปทิ้งนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า สิพาไปเบิ่งหมอลำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พาไปย่องหน้าฮ้านนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ